โจโจ้สามสิบสองนักสู้สามสิบสามมาครับ
เอาละครับ นี่มาดูครับบูเจอบูเลยครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าใครจะถอยให้ใครครับ
แม่ แล้วดูทรงผมของทางด้านนักสู้ซะก่อนนะครับ ตัดมาแบบกวนอารมณ์เลยครับสมัยสมเด็จแบกทรานซิสเตอร์ขึ้นสนามมวยลุมพินีครับ
แบบนี้เลยครับแต่ว่ายุคนี้ไม่มีแล้วคุณชายทรานซิสเตอร์ไม่มีแล้วครับ
<laughs> โอ้โห
อ่าอ่ะ เดี๋ยวมาดูครับโอ้โหต้องบอกว่าถอดแบบน้าชายมาเลยจริงๆนะครับทางด้านของนักสู้ครับ นักสู้บ้านแรมบ้าครับ แรมบ้าสมเด็จสิทธิ์อยุคนั้นมีแรมบ้าแรมบ้องแรมบวมครับ
ปาดหัวและตัวเท่าครับ แต่ว่าอาวุธจะใกล้เคียงหรือเปล่าเดี๋ยวต้องติดตามครับ ต้องชื่นชมครับ นั่งบรรยายแล้วสนุกครับไม่มีจริตจักรมายังไงไปอย่างนั้นครับ ใส่กันเต็มที่ครับ นักสู้จากบ้านแรมบ้าครับและนักสู้ ท็อปการ์ดยิมหลานชายแท้ๆครับมาแล้วครับ
เนี่ยครับนี่เป็นเด็กวัดนะคุณชายลูกศิษย์ของพระอาจารย์ตายครับ เด็กวัดจากอำเภอสัพพยาชัยนาทครับ
แม่ก็ต่อยมาหมดครับชัยนาทสิงห์บุรีอยุธยา
แล้วก็ อ่า นั่นแหละครับแถวๆนั้นแหละครับสจเปียกอุทัยครับค่ายใหญ่ค่ายดังครับสจเปียกอุทัย แล้วก็อีกหลายๆคนเตะขาเจาะยางนักสู้มาเลยครับเปิดเกมตั้งแต่ยกแรกทีไปโจโจ้ เพิ่งจะมาอยู่ในสังกัดในชายคาค่ายเด็ดรัฐเมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมานี่ครับ เอาละครับ อ่า
พระเอกกับภาคกลางจากกับพระเอกภาคตะวันออกเข้ามาสู้กันครับ
อ่า
เออ
ถูกคู่ถูกเวลาแล้วครับ ถูกคู่ถูกเวลาครับ ดูนะครับทีไว้ครับโจโจ้ อืมหมดยกครับ อ่าหน้าจอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับแล้วก็จุดประสงค์เพื่อ จุดประสงค์ในการจัดการแข่งขันนะครับเพื่อต้องการสนับสนุน แล้วก็มีเจตนารมณ์ที่ดีต่อวงการมวยนะครับเพื่อส่งเสริมต้นกล้ามวยไทยให้มีนักมวยรุ่นใหม่ๆขึ้นมาประดับวงการมวยนะครับมาประดับวงการมวยครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงห่างไกลยาเสพติดแล้วก็เป็นคนดีมีคุณภาพของสังคมนี่คือจุดประสงค์ของอาวันยูฟ่าครับคุณชาย
ติดตามนะครับ ไม่มีมวยเล็กๆก็ไม่มีพวกเราครับไม่มีแบบนี้ก็ไม่มีเวทีภูธรแบบดีๆมีคุณภาพนะครับ อ้าวครับดูครับ ยังเดินเปิดเกมครับทางด้านของนักสู้ นี่หลานชายแท้ๆของแรมบ้าครับ โจโจ้นั้นไม่ต้องบรรยายสรรพคุณครับ เอฟ ซี ก็เยอะทั่วประเทศครับนี่ครับทีมหน้าเลยครับ
นั่นแหละครับถ้าไม่ใช่ของจริงนะครับ ถ้าไม่ใช่ของจริงนะครับคุณพิมพ์เรียบพายครับแม่ค้าออนไลน์ร้อยล้านไม่เอาไปนำไม่นำไปออกช่อง YouTube นะครับ
ฮะ
ไม่นำไปออกช่อง YouTube อย่างแน่นอนครับโอ้โห อ่ะขวาคอล็อกแขนเอาไว้เข่ายัดเข้าไป โอ้โห มากรรมการแยกออกมากลางเวทีครับ ที่ นิ่งมากครับโจโจ้ ไฟที่ผ่านมานี่ต่อยกับยอดเพชรเอกนี่แลกกันดุเดือดเลยครับ โอ้โหเข่าซ้ายยัดเข้าไป สีหน้าแววตาของโจโจ้คุณชายแกไม่ยิ้ม ไม่อะไรทั้งนั้นครับราบเรียบเลยครับขึ้นเวทีมาหน้าไหน ยันชูมือหน้านั้นเลยครับ
อ่ะเดี๋ยวติดตามดูครับเด็กคนนี้ ประสบการณ์โชคโชนครับวันนี้ถือว่าเป็นทีมเยือนนะครับ มาเจอกับเจ้าบ้านอย่างนักสู้ครับ อ่าครับแลกกันสนุกแล้วครับแลกกันสนุกแล้ว
นั่นแหละครับ
ใกล้ๆแล้วครับอีกคู่หนึ่งครับ น่าจะเป็นคู่ที่แฟนๆรอคอยครับ
โอ้โหหน้าจอนี่ตอนนี้ ติดตามเยอะมากครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานครับ เอาละครับ ขยันจริงๆนะครับทางด้านของนักสู้บ้านแรมบ้าหรือว่าท็อปการ์ดยิมครับทีไว้โจโจ้ทีไว้โอ้ยแต่ว่า จังหวะจบจังหวะจากโดนแข้งขวาครับชมโฆษณาบอกว่าน่ารักมากเนี่ยครับนักมวยพวกนี้ครับเขาจะนำเงินที่ได้จากการชกมวยเนี่ยครับไปเป็นทุนการศึกษาร่ำเรียนนี่เรียนอยู่มัธยมครับคุณชาย
อ่ะก็เป็นสีสันนะครับ นักธุรกิจเจ้าแม่ออนไลน์เข้ามาสนับสนุน
อ่า
ปลุกกระแสวงการมวยอีกมุมนึงครับ ไม่ใช่เพียงเกมการพนันอย่างเดียวครับมองหลายๆมิติครับวงการมวย
อ่านั่นแหละครับ ไม่ใช่ลูกคุณหนูนะครับ ใครไม่รู้คงไม่เข้าใจนะครับเอาละครับวงในแลกเข่านักสู้ ยัดเข้าไป โอ้โหแต่ละคู่แต่ละคู่แต่ละยกแต่ละยกนะครับแต่ละนาที โอ้โหมีช็อตดีๆมีช็อตสวยๆให้เห็นเยอะแยะมากมายเลยคุณชัย
เอาละครับ ยังเบียดเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตนะครับคู่นี้ ถ้าเป็นรถสปอร์ตรถซิ่งก็ออกล้อฟรีเลยครับคุณประสิทธิ์
ทีไว้ครับ โจโจ้ดูครับ นิ่งมากครับตั้งไว้ อ้าวนักสู้ เนี่ยครับจะเดินคว้าวงในแต่ว่าเจอตั้งแขนเอาไว้แต่ว่าเนี่ยโอ้ยยัดคืนครับ อ่าโจโจ้โอ้ยเด้งเข่าขวาดอกนี้สวยงามครับคุณชัย
โอ้โห อ่าเริ่มจะแรงขึ้นมาครับนักสู้ บ้านแลมบ้าหรือว่าท็อปการ์ดยิมครับหลานชายแท้ๆของสมเด็จโอ้โหตีกระจายครับช็อตนี้อย่านิ่งนะครับโจโจ้ อ่าแรงขึ้นมาครับแรงขึ้นมา เริ่มกระเพื่อมแล้วครับน้ำ
อืมนั่นแหละครับ แฟนมวยมีไว้ให้คิดถึงครับ ต่อยให้อยู่ในความทรงจำไปเลยครับ เอาละครับ ถีบซ้ายไว้ครับโอ้ยตบโดยฮุกซ้ายทางด้านของโจโจ้ครับ ดันออกไปครับ นักสู้หมัดขวาแข้งขวาแล้วก็จะคว้าวงในครับเจอศอกครับเจอศอกขวามาเลยครับ โอ้โหนี่ก็เป็นอีกคู่ครับ ได้ดูได้เห็นทุกอย่างทั้งนอกทั้งในมีให้เห็นหมดคุณชัยชัย
อ่าครับได้พิสูจน์แล้วครับ ว่าผลงานวันนี้เพชรวิทยาสี่หมื่น บวกอาวันนี้ไม่ธรรมดาจริงๆครับ แม่ เห็นรายชื่อแบบนี้ต้องมาช่วยงานครับต้องมาช่วยงานอ้าวพักก่อนครับกับกีฬามวยไทย
ขอบคุณ อาวันเบ็ดด้วยนะครับอาวันเบ็ดครับอาวันยูฟ่า ต้นกล้ามวยไทยในวันนี้แหละครับ ถ้าต้องการอยากให้โครงการดีๆแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆก็ติดตามนะครับติดตามเพจมวยไทยล้านนาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกับทีมงานแอดมินด้วยครับบนเวทีตามต่อครับยกที่สี่ไฮไลท์ชี้ชะตาแล้วนะครับ
โอ้สู้จริงๆครับนักสู้นี่แกเดินแหลกเลยครับดูครับ ยิ่งชกยิ่งมั่นใจครับในอรรถรสของตัวเอง ขณะที่โจโจ้นั่นแม่ จะตั้งรับเยอะไม่ได้ครับโดนลูกนี้แม่เสียศูนย์เลยครับ ตั้งรับเยอะอ้าวโดนสวนครับ
อ้าว
โอ้โหอย่าไปหลงทางครับนักสู้นี่แกมีอารมณ์โยกยั่วไปด้วยครับ
อ้าว อ่าเนี่ยครับได้ feel ได้อารมณ์แล้วครับไม่ต้องบิวเลยครับนาทีนี้เอาแล้วครับ ต้องสาดแค่ขวาคืนแล้วครับ จ่ายคืนบ้างเหมือนกันครับทางด้านของโจโจ้ครับ อ่าทีไว้ครับอ่านักสู้ ชื่อนี้สู้อยู่แล้วนะครับสายเลือดดีด้วยครับเอาแล้วครับตั้งกำแพงหน้าไว้โจโจ้โจโจ้ครับ อ่าที่ผ่านมาคุณพิมรี่พายยังไม่เคยเห็นฟอร์มครับยังไม่เคยเห็นของจริงวันนี้มาเกาะติดขอบเวทีเลยครับ
อ่าครับ แต่ที่แน่ๆเชื่อเหลือเกินว่าได้ใจแฟนๆครับทั้งคู่ครับ ไม่ว่าจะเป็นโจโจ้หรือนักสู้สู้แหลกครับเอา โอ้เหมือนสมเด็จเดะเลยครับลีลาอารมณ์มวย ยิ่งต่อยยิ่งคึกนะครับ
เอาละครับ ตามต่อครับทีไปโจโจ้แข้งขวาโอ้ยหลุด เกือบไปเหมือนกันนะครับ นักสู้เดินต่อครับ เนี่ยครับจังหวะยังไม่เป็นใจครับยังไม่ไหลลื่นหมัดขวาทำได้ดีแล้วครับอ้าวศอกขวาใส่เข้าไป เนี่ยครับเป็นฝ่ายเปิดเกมลงทุนขยับเข้าหาเดี๋ยวดูนะครับโจโจ้ถีบซ้ายไว้ตั้งกำแพงศอกขวาใส่เข้าไปโอ้โหยิ่งต่อยยิ่งแรง
โอ้โห
ปอดใหญ่มากคุณชัยชัย
เล่นใหญ่จัดเต็มแล้วครับชุดใหญ่ไฟกระพริบครับสำหรับนักสู้ บ้านแรมบ้าโอ้โหเอาครับ ต้องขยันกว่านี้ครับโจโจ้อย่ายืนข้างเชือกเยอะเกินไปครับ โอ้ โหเอาครับสุดยอดอีกคู่หนึ่งครับ
อาวันยูฟ่าต้นกล้ามวยไทยครับชื่อนี้มีไว้ให้แฟนๆมวยจดจำนะครับ อ่ะ บนเวทีครับสามนาทีสุดท้ายครับ โจโจ้กับทางด้านของนักสู้ครับชิงทุนการศึกษา หนึ่งแสน บาท
เอาครับช่วยกันสร้างสรรค์ครับ นี่คือมรดก ฉบับใหม่ของ คนมาตรฐานที่รักมวยครับต้องต่อยกันแบบนี้ครับ ไม่ใช่ยกสุดท้ายสองวาสามศอก หนีไปคนละทิศคนละทาง
อ่ะ เอาละครับ อย่างนี้ได้ลุ้นได้ไซได้บิดได้เสียวครับเชื่อว่าน่าจะถึงวินาทีสุดท้ายโอ้ย
โอ้ เอาละครับ ลูกตีนซ้ายของโจโจ้ครับเตะเข้าไปเต็มๆเลยครับ โอ้ยฟังบรรยากาศดูครับ ฟังบรรยากาศเสียงเชียร์ดูครับว่ามันหรือไม่มันครับ
อืมนั่นแหละครับ ต้องบอกว่ามาถึงนาทีนี้ใครพลาดใครหลุดใครหลวมไม่ได้ครับ ใครพลาดใครหลุดใครหลวมแค่แข้งเดียวดอกเดียวครับแข้งขวามาเลยครับทางด้านของนักสู้
เอาอีกแล้วโอ้
เอาแล้วคุณชายเอาแล้ว
โห เอาแล้วครับ แม่พี่เลี้ยงต้องลงนะครับอย่าไปอยู่บนขอบเวทีครับ อ่าครับอีกนิดเดียวครับ อีกนิดเดียวใครจะแซงเข้าป้ายครับ ชลบุรีหรือว่าชัยนาท มีโอกาสเป็นไปได้สามอย่างครับแพ้ชนะเสมอครับเป็นไปได้หมดครับ
นั่นแหละครับต้องให้เครดิตกรรมการครับ ให้เครดิตกรรมการให้คะแนนด้านล่างสามท่านแหละครับคู่นี้ออกได้สามหน้าเลยครับ ชนะเสมอแพ้ครับ วัดใจกรรมการครับออกข้างไหนครับ
อ้าวแล้วครับ
นี่คือคู่เอกคู่ไฮไลท์ของอาวันยูฟ่าต้นกล้ามวยไทยครับ
อ่าครับอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวครับ โอ้ดูแล้วก้ำกึ่งเหมือนกันครับดูแล้วก้ำกึ่งเหมือนกันครับคุณประสิทธิ์ครับ คนหนึ่งได้อาการคนหนึ่งได้เปิดเกมครับ มีเป็นไปได้สามหน้านะครับแพ้ชนะเสมอครับ รอกันนิดเดียว
โอ้ นั่นแหละครับต่างฝ่ายต่างมั่นใจแล้วครับ ชูไม้ชูมือชูกำปั้นด้วยความมั่นใจเช็คเรตติ้งแล้วนะครับ ไม่ว่าผลการชกจะออกมาอย่างไรเชื่อว่าผลงานของคู่นี้ได้หัวใจแฟนเพจมวยไทยล้านนาคืนนี้เลยครับเนี่ยครับเป็นภาพที่สวยงามน่ารักคุณชาย
อ่าครับรอสักครู่ครับ เหนือชัยชนะอื่นใดครับ ก้มกราบขอขมาลาโทษใบหนึ่งใบสองครับ สุดท้ายไพฑูรย์ทองอ่อนจะเลี้ยวไปทางไหนครับ อ้าวครับรอสักครู่ครับ
เอาใบคะแนนมาไปเอาใบ อ่ะสุดๆเลยนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าสุดๆเลยครับ โอ้โหสมราคาสมการรอคอยครับ แดงโจโจ้นะครับน้ำเงินนักสู้ คะแนนอยู่ในมือผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สามเสียงเอกฉันท์เลยครับ นักชกทางด้านมุมน้ำเงินครับนักสู้